พี่น้องตื่นเต้นดีใจน้องนาริตะสิได้ออกเพลงพี่น้องจ๋าซิงเกิลแรกของน้องนาริตะเพลงเอ็นดูหนูหน่อยแม่ทำไกด์ให้แล้วรอดนตรี แล้วก็และฝึกฝนร้องหนูต้องทำได้คนเก่งของแม่รอดนตรีเด้อพี่น้อง demo น่ารักที่สุดเลยแฟนคลับแฟนเพลงกับเขามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องเป็นตาหักค่ะพี่น้องจ๋าน้องนาริตะเก่งค่ะพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็ รอฟังค่ะคนเก่งรอๆนะคะนาริตะเก่งทำได้อยู่แล้วค่ะพี่น้องน่ารักค่ะพี่น้องหูเรื่องค่ะน้องนาริตะโตเกียวพี่น้องน่ารักที่สุดเลยรอค่ะ เฮงเฮงปังปังไปเลยน้องนาริตะคนเก่ง ท่านี้ว่า รอฟังจ้าลูกสาวแม่แพรวทำได้อยู่แล้วค่ะรอชมค่ะเอ็นดูนาริตะ ขอให้น้องโตเกียวแสดง เอ็ม วี เต้นด้วยนะคะเป็นตาหักแต่พี่น้องเยี่ยมเยี่ยมมากค่ะศิลปินตัวน้อยขอให้หนูมีคนเมตตาเยอะๆนะคะลูกสู้ๆเหมือนแม่แพรวนะคะรอติดตามค่ะแฟนคลับแฟนเพลงกระทรงหัวใจให้น้องนาริตะ แม่แพรวรัวๆพี่น้องรอติดตามรอฟังผลงานพัฒนา น่ารักที่สุดเลยแม่แพรวขอให้มีความสุขมากๆนะคะน้องนาริตะเก่งทำได้อยู่แล้วค่ะคนเก่งรอฟังอยู่นะคะน้องพี่น้องเก่ง น้องนาริตะคนเก่งทำได้อยู่แล้วเป็นตาหักค่ะพี่น้องจ้าน้องนาริตะน้องโตเกียวเป็นบ่าวแล้วน้องโตเกียวกัน ใหญ่ทันมูเหรอพี่น้องเป็นตาหักคักว้าวรอฟังนะคะน้องนาริตะคนเก่งรอติดตามค่ะ คนเก่งของแม่แพรวติดตามนะคะน้องนาริตะน้องพี่น้องน้องนาริตะเก่งเก่งพี่น้อง ใหญ่ไปโรงเรียนอยู่กรุงเทพก็ไปซุมือก็เก่งค่ะเก่งแน่โอ้ยน้องนาริตาคือเก่งสุดยอดค่ะพี่น้องจ้าบ่ได้ห่วงเลยแม่แพรวบอกหายห่วงเลยน้องนาริตาสุดยอดค่ะพี่น้องน้องโตเกียวให้ไปโรงเรียนก็ไปบ่ไห้บ่ฮ้อง โอ้ยเก่งเป็นตาหักคักลูกเทวดาหน่อยมาเกิดอีหลีน้องนาริตาน้องโตเกียวนี่พี่น้องจ้าเป็นตาหักเก่งคักทั้งสองคนพี่น้องรอชมความเก่งปังนะคะสาวน้อย น้องนาริตะคนเก่งคนสวย สบายใจได้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแน่นอนค่ะแม่แพรว เก่งอยู่แล้วค่ะรอชมรอฟังนะคะน้องพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็รอชมรอฟังผลงานน้องนาริตะพี่น้องเป็นตาหักคักเห็นตักไปขึ้นเวทีกับแม่เนาะร้องเพลงใหญ่ก็ร้องได้เบิดเก่งคักพี่น้องจ้า คนเก่งอยู่แล้วน้องนาริตะ โตเกียวขอให้มีความสุขมากๆนะคะแม่แพรวน้องนาริตะคนเก่งทำได้อยู่แล้วค่ะ เก่งคักอีหลีพี่น้องน้องนาริตะนี่ยอมรับเลย น้อง เทวดาหน่อยมาเกิดคักๆพี่น้องน้องนาริตาน้องโตเกียวเป็นตาหักเก่งหูเรื่องหูจักความหูเรื่องคักน้องนาริตะโตเกียวนี่พี่น้องจ้ะ นาริตะเก่งได้แม่แพรวทำได้อยู่แล้วค่ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะแม่นพี่น้องแฟนคลับแฟนเบกก็ส่งหัวใจให้น้องนาริตะรัวๆ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆร้อยล้านพันล้านเด้อสาธุพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย